นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป ถึงแม้ต้องเจอพายุ
ผาหลวง ดูสิฉันหายแล้วฉันออกจากบ้านได้แล้วอะ นี่เธอจะไปไหนอะ เธอจะไปหาอิงฟ้าใช่ไหม
กระเกตกระเกตอย่ากระเกตกระเกตอย่าทำแบบนี้กระเกตกระเกตอย่าสิกระเกต กระเกต
นี่มันอะไรกันเหรอ เสียงดังอะไรกันเนี่ยฮะ กระเกต
ตอนฉันปล่อยเธอไปช่วยอิงฟ้า เธอสัญญากับฉันว่ายังไงผาหลวง เธอพูดมาสิ พูดสิผาหลวงพูดสิ
กระเกต
เธอสัญญากับฉันว่าเธอจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอิงฟ้าอีก เธอจำได้ไหมว่าเธอสัญญาว่าเธอจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอิงฟ้าอีก แล้วนี่ทำไมเธอเก็บข้าวของไปหาเขาอีกอะ
พ่อ นี่แกทำเรื่องอีกแล้วเหรอ พอสักทีได้ไหม แกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ผมแค่เป็นห่วงอิงฟ้าพ่อผมอยากไปดูอาการเขาเท่านั้นน่ะ
แล้วฉันนะผาหลวง เธอเคยเป็นห่วงฉันบ้างไหม เธอเคยเป็นห่วงฉันบ้างไหม หรือว่าฉันไม่มีค่าอะไรเลยสำหรับเธอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นกาลเกต
เธอคงจะพอใจสินะ ถ้าฉันตายไปอ่ะ ฉันน่าจะตายไปตั้งแต่แรก ฉันน่าจะตาย
กระเกตกระเกตอย่ากระเกต
เอ้ากาลเกต
ไม่
กระเกต กระเกต
ไม่
กระเกตอย่า
ไม่
กระเกต
ไม่
กระเกตกระเกตจะทำแบบนี้กระเกต
ไม่ฉัน
กระเกตฉันขอโทษ
ไม่
ฉันไม่ไปแล้วกระเกต
ไม่
กระเกตฉันไม่ไปแล้วกระเกตฉันขอโทษฉันขอโทษนะกระเกตฉันไม่ไปแล้วกระเกต ฉันขอโทษกระเกต ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เป็นห่วงกาลเกตนะ แต่กาลเกตอยู่ที่เนี่ยเขามีทั้งแม่เขาทั้งพ่อฉันคอยดูแลเขาอยู่ แต่อิงฟ้าเขาไม่มีใครเลยนะ มีพ่อก็เหมือนไม่มี แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะ
เฮ้ยพาหลวง ฉันว่าแกเลิกคิดเรื่องที่จะไปหาอิงฟ้าก่อนดีกว่านะ รอให้กาลเกตเขาหายดีซะก่อนหรือไม่ก็
อะไร
ฮะ
อะไรคำเหลา
ก็รอให้เขาประกาศก่อนว่าวงไหนจะได้ไปเล่นที่กรุงเทพไง <laughs>
แล้วแกว่าวงเราจะได้ไปไหมวะ
หืม ก็ไม่แน่หรอกมีมือฉิ่งระดับครูอยู่ในวงเนี่ยนะวงเราก็ถือว่าไม่กระจอกสุดยอดฝีมือยังไงก็ได้ไปแล้ว เฮ้ยมันก็ต้องลุ้นกันหน่อยถ้าเกิดโชคดีเราก็ได้ไปแสดงแต่ถ้าเกิดโชคไม่ดีโชคไม่เข้าข้างก็ถือว่าซ้อมใหญ่ อ่าไม่มีอะไรมากหรอก นะ เด็กแล้วไปนอนดีกว่า เฮ้ยอย่าทำหน้าอย่างนี้ดินะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วไปนะ
น้องมาแล้ว
น้องอิงฟ้า ขอโทษครับ พี่ลืมไปว่าน้องอิงฟ้ายังไม่คุ้นชินกับพี่ ทั้งที่ความจริง เราเป็นคู่หมั้นที่รักกันมาก
คู่มั่น
ถูกแล้วลูก นี่คือหม่อมราชวงศ์เพชรแท้วัยชยการ คนที่หนูรัก แล้วก็เป็นว่าที่คู่มั่นของหนู
เราเป็นคู่หมั้นกัน เวลาจะทำให้เรากลับมารักกันใหม่ พี่เชื่ออย่างนั้น
คุณพ่อคะ หนูรู้สึกว่า หนูปวดหัวยังไงไม่ทราบอะค่ะ ขออนุญาตขึ้นไปพักข้างบนนะคะ
เชิญครับ
ใจเย็นๆเพชรแท้ ของแบบนี้ต้องใช้เวลานะ อย่างน้อยไอ้พวกบ้านนอกขี้ครอกก็ไม่เป็นอุปสรรคของเราแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับคุณอา ผมรอได้ครับ
คุณชายเพชรแท้ คนที่เรารัก แล้วก็ว่าที่คู่หมั้นของเรางั้นเหรอ ทำไม ความรักมันหายไปพร้อมกับความทรงจำของเราด้วยหรือไง ทำไมเราถึงไม่รู้สึกอะไรกับเขาเลย
ไปเยี่ยมแม่สมองเสื่อมนั่นมาเป็นยังไงบ้างคะ นี่คุณชายหายไปตั้งครึ่งค่อนวันอะถ้าคุณชายเป็นห่วงแม่สมองทึบนั่นมากทำไมไม่นอนค้างกับมันไปเลยล่ะ
เธออยากให้ฉันทำอย่างนั้นเหรอ
นี่คุณชายอย่ามายั่วโมโหละลินได้ไหมคะ
ไม่เอาหน่าละลิน น้องอิงฟ้าความจำเสื่อมน่ะสิดี งานแต่งของฉันกับน้องอิงฟ้าจะได้ง่ายขึ้น และคราวนี้วังศิลบดินทร์และทรัพย์สมบัติทุกอย่าง ก็จะได้ตกเป็นของฉัน
แล้วละลินล่ะคะ
เธอก็มีหน้าที่ให้ความสุขฉันไง ในฐานะเลขาผู้ซื่อสัตย์